สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Tata Nexon รุ่นปี 2025 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ ฟีเจอร์และสีสันใหม่ๆ เริ่มต้นด้วยการพูดถึงสีสันใหม่ของ Tata Nexon 2025 กันก่อนครับ ในปีนี้ Tata ได้เพิ่มสีใหม่ 2 สีได้แก่ Royal Blue และ Grassland Beige ซึ่งให้ความรู้สึกสดใหม่และทันสมัย นอกจากนี้ยังมีสีที่คงอยู่จากรุ่นก่อนหน้า เช่น Calgary White Ocean Blue Daytona Grey และ Pure Grey อย่างไรก็ตามสี Flame Red และ Purple ได้ถูกยกเลิกไปในรุ่นนี้ ในส่วนของรุ่นย่อยทาทาได้ปรับโครงสร้างรุ่นย่อยใหม่โดยมีรุ่นหลักๆ ดังนี้ Smart รุ่นเริ่มต้นที่มาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐาน เช่นถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งล้อขนาด 16 นิ้วโหมดการขับขี่หลายรูปแบบระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และกระจกไฟฟ้าด้านหน้ารุ่นนี้มีราคาเริ่มต้นที่ 800,000 รูปี Smart บวก เพิ่มฟีเจอร์อย่างหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยและไฟหน้าที่สามารถเปิดปิดตามการใช้งาน ราคาเริ่มต้นที่ 8.9 แสนรูปี Pure บวก มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายที่นั่งคนขับปรับความสูงได้กล้องมองหลังความละเอียดสูง และกระจกมองข้างพับไฟฟ้าราคาเริ่มต้นที่ 9.7 แสนรูปี Creative เพิ่มฟีเจอร์อย่างระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และปุ่มสตาร์ทรถราคาเริ่มต้นที่ 11 แสนรูปี Creative บวก PS มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ที่ชาร์จไร้สายไฟตัดหมอกหน้าและเบาะหลังพับแบบเศษ 60 ส่วน 40 ราคาเริ่มต้นที่ 11.3 แสนรูปี Fearless บวก PS รุ่นท็อปที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ครบครัน เช่นหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเบาะนั่งหน้าระบายอากาศหน้าจอแสดงผลขนาด 10.25 นิ้วทั้งสำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์และแผงหน้าปัด เบาะหนังและล้ออัลลอยราคาเริ่มต้นที่ 14.7 แสนรูปี ในด้านเครื่องยนต์ Tata Nexon 2025 ยังคงมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเบนซิน ดีเซลและ CNG โดยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 120 แรงม้าและแรงบิด 170 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.5 ลิตรให้กำลัง 115 แรงม้าและแรงบิด 260 นิวตันเมตร ทั้งสองเครื่องยนต์มีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สำหรับตลาดประเทศไทยขณะนี้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับ Tata Nexon 2025 อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาจากราคาในอินเดียที่เริ่มต้นที่ประมาณ 800,000 รูปี หรือประมาณ 350,000 บาทคาดว่าราคาในประเทศไทยอาจอยู่ในช่วง 500,000 ถึง 700,000 บาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและฟีเจอร์ที่เลือก สรุปแล้ว Tata Nexon 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ ฟีเจอร์และสีสันใหม่ๆทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่คุ้มค่าและทันสมัย ขอบคุณที่รับชม Auto Ace หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ